น้องเชนไปขอมือทีน่าครับ ไปใกล้เข้าไปใกล้ทีน่า ขอมือหน่อย <laughs> ให้กอดทีน่าหน่อยครับกอดทีน่าหน่อย กอดสองข้างเลย กอดโอบเลย เออ รักทีน่า อ่ะขอมือทีน่าหน่อยครับ ขอมือทีน่าหน่อยครับ น้องเชนขอมือหน่อย ยกมือขึ้นมา ทีน่าอ่าจุ๊บเออ <laughs> เก่งจังเลยอ่ะจุ๊บเอ้ยไม่ต้องจุ๊บหรอกกอดก็พอ กอดทีน่าหน่อยครับ เอ้ยกอดทีน่าอีกครั้งหนึ่งครับเขาจะ เขาจะถ่ายวิดีโอให้น้องเชนไว้ดูเนี่ย อ่ะกอดทีน่าหน่อยเออ ครับโอ้ลูบหัวให้ทีน่าหน่อยลูบหัวหน่อย เออลูบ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 เออ
โอ้บอลมันไหลแม่
<laughs>